สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับคู่มวยหยุดโลกนะครับนั่นก็คือตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกนะครับมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับกับ superbon สิงห์มาวินนะครับก็บอสชาตรีก็จัดให้ตามคำเรียกร้องนะครับแฟนมวยทั่วประเทศและก็แฟนมวยทั่วโลกนะครับก็คงถูกใจนะครับสำหรับคู่นี้นะครับไม่ใช่คู่มวยในฝันอีกต่อไปนะครับฝันนั้นก็เป็นจริงมาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่ดีที่สุดแห่งปีเลยก็ว่าได้นะครับโดยคู่นี้นะครับจะเจอกันนะครับในวันที่ หก ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ณ สนามมวยลุมพินีนะครับในรายการศึก วันไฟท์ไนท์นะครับก็ถือว่าเป็นรายการใหญ่และคู่มวยนี่น่าจะอัดแน่นทั้งรายการเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งไฟต์นี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการกลับมาชกมวยไทยนะครับของ superbon นะครับในรอบหลายปีก็ว่าได้นะครับแต่ superbon นะครับก็คงไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะเจ้าตัวนี้ก็เกิดจากมวยไทยอยู่แล้วนะครับเพียงแค่ปรับสไตล์นะครับใช้ศอกแล้วก็ใช้เข่าเพิ่มเติมนะครับสำหรับ superbon ไฟต์นี้ก็ถือว่าเป็นไฟต์ที่มีความหวังนะครับโดยถ้าหากนะครับเขาสามารถชนะตะวันฉายได้นะครับและสามารถคว้าเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นเฟเธอร์เวทมวยไทยมาครองได้ในอนาคตนะครับเขาก็มีโอกาสนะครับที่จะกลับไปทวงนะครับเข็มขัดแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งนะครับรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับตอนนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าระหว่างชิงกิสอัลลาซอฟและเจ้ามารัตนี่เข็มขัดนี่จะอยู่ที่เดิมหรือจะเปลี่ยนเอวนะครับโดยบอสชาตรีนะครับก็เคยเผยผ่านไลฟ์สดนะครับบอกว่านะครับรอนะครับระหว่างคู่ของชิงกิสและมารัตนะครับไม่ว่าเข็มขัดจะอยู่ที่ใครนะครับยังไงยังไง superbon ได้ชิงแน่นอนนะครับปลายปีนะครับนี่คือบอสชาตรีเคยเผยผ่านไลฟ์สดนะครับแต่ตอนนี้นะครับ superbon ได้สิทธิ์ชิงแชมป์โลกมวยไทยนะครับรุ่นเฟเธอร์เวทกับตะวันฉายนะครับซึ่ง superbon นี่ก็ขึ้น ranking อันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับซึ่งไฟต์นี้นะครับ superbon นี่ก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับที่จะชนะตะวันฉายได้ง่ายๆนะครับเพราะตะวันฉายนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่ดีที่สุดของโลกเลยก็ว่าได้นะครับมีแข้งซ้ายที่หนักหน่วงรุนแรงนะครับและก็มีลูกถีบนะครับมีศอกที่อันตรายด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับไฟต์นี้ตะวันฉายนี่น่าจะสูงกว่า superbon ด้วยนะครับแต่ superbon ได้เปรียบตะวันฉายตรงที่ชกเวทนี้ประจำนะครับและก็มีความเก๋านะครับมีประสบการณ์นะครับแต่นี่คือกติกามวยไทยนะครับไม่ใช่กติกาคิกบ็อกซิ่งนี่ฉะนั้นนะครับตะวันฉายนี่แนวมวยไทยนี่เขาน่าจะถนัดกว่าด้วยนะครับสำหรับตะวันฉายก็ถือว่าเป็นไฟท์ที่ยากอีกไฟท์หนึ่งนะครับของ superbon นะครับดูว่าประสบการณ์ที่ชกมวยมาทั้งชีวิตนะครับจะสามารถพลิกชีวิตเขาให้กลับมาเป็นแชมป์โลกอีกครั้งได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับแต่เชื่อเหลือเกินนะครับว่าตะวันฉายไม่ยอมได้ง่ายๆนะครับเพราะกว่าจะได้เข็มขัดแชมป์โลกมานี่มันไม่ใช่งานง่ายนะครับไฟต์นี้ตะวันฉายก็ถือว่าเตรียมอาวุธทุกอย่างมาสู้กับ superbon แน่นอนนะครับถึงข้างล่างนะครับจะนับถือกันเป็นพี่เป็นน้องนะครับแต่บนเวทีนะครับไม่มีคำว่าพี่น้องแน่นอนนะครับเพราะตะวันฉายนี่ก็ถือว่าเขาก็เป้าหมายของเขาก็อยากจะครองนะครับทั้งแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งและแชมป์โลกมวยไทยเหมือนกันนะครับโดยไฟต์ต่อไปนี้ของตะวันฉายก็มีโปรแกรมที่จะชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับโดยจะชกในวันที่ห้าสิงหาคมนะครับเราก็รอดูนะครับว่าตะวันฉายจะชนะแบบสวยๆหรือเปล่านะครับชนะ แล้วก็ต้องมาเจอ Superbon ต่อนะครับก็ถือว่ามีรายการต่อเนื่องนะครับสำหรับ Superbon นี่ก็ถือว่าได้มีโอกาสเตรียมตัวนานนะครับก็ซ้อมทำร่างกายอยู่ตลอดนะครับก็ถือว่าเหลือระยะเวลาอีกเดือนสองเดือนนะครับคู่นี้ก็จะได้เจอกันแล้วล่ะครับแล้วแฟนมวยล่ะครับรักใครชอบใครนะครับชอบตะวันฉายก็เชียร์ตะวันฉายนะครับชอบ Superbon ก็เชียร์ Superbon นะครับไม่ว่าคู่นี้นะครับใครจะแพ้หรือชนะนะครับเข็มขัดแชมป์โลกนะครับก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับก็อยู่ประเทศไทยนี่แหละครับก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
ฝากไว้ด้วยครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันนะครับข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยนะครับและก็ลุ้นมวยนะครับลุ้นกีฬาทุกประเภทนะครับครบจบที่เดียวนะครับอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ แอท ที เอ จี ยี่สิบสี่ นะครับ แอท ที เอ จี ยี่สิบสี่ นะครับครบจบที่เดียวครับ